คุณผู้ชมครับดูเหมือนวันนี้สื่อมวลชนจะทำงานกันคึกคักเป็นพิเศษเพราะว่ามีความเคลื่อนไหวทั้งจากนายกรัฐมนตรีและอดีตนายกรัฐมนตรี2คนด้วยกันเกี่ยวกับประเด็นเดียวกันคือเรื่องข้าวนี่แหละครับเริ่มต้นจากพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก่อนครับไปตรวจเยี่ยมที่กระทรวงการคลังแล้วก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องข้าว พูดถึงเรื่องข้าวบอกว่าหลายฝ่ายก็ออกมาช่วยกันเอาชาวนามาขายข้าวให้พื้นที่ชาวนามาขายเป็นเรื่องที่ดีแต่สื่อมวลชนก็ต้องสร้างความเข้าใจด้วยว่าข้าวที่เอามาขายคิดเป็น 5% ของผลผลิตทั้งประเทศเท่านั้นถ้ายังจะไปตีกันเกี่ยวกับเรื่องของราคาข้าวว่าจะให้ได้เท่านั้นเท่านี้ก็ต้องถามเหมือนกันว่าถ้าซื้อมากๆแล้วจะขายให้ใครหรือว่าจะให้รัฐบาลรับผิดชอบแบบเดิมอีกนายกบอกว่าขอร้องชาวนาอย่าไปมองแต่เฉพาะเรื่องของราคาข้าวเปลือกอย่างเดียวอยากให้ไปมองที่ต้นทุนการผลิตกับราคาข้าวด้วยว่ามันต่างกันแค่ไหนถ้าต้นทุนสูงต่างกับราคาค่าขายข้าวน้อยอย่างเช่นต่างกันสัก 1,000 บาทมันก็อยู่ไม่ได้แต่ถ้าจะให้อยู่ได้ส่วนต่างก็ต้องมีอย่างน้อย 3,000 บาทขึ้นไปครับ
ข้าวตอนนี้หลาย ๆ ฝ่ายออกมาร่วมมือช่วยกันสนับสนุนเกษตรกร
ดีไงดีดี ดีคราวนี้เธอต้องสร้างเข้าใจกับเขาว่าหนึ่งก็คือการที่เขามาขายข้าววันนี้มันได้ประมาณ 5% เท่านั้นเอง ถ้าหากว่าเป็นการ เอาข้าวจากรายย่อยมาขายนะแต่ถ้าไปเราลงสีมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะเราผลิตข้าวอะไร50 กว่าล้านไร่นะวันนี้คิดแบบนี้สิ ราคาพอสมควร คุณภาพดี กำไรได้พอสมควรมีส่วนต่างวันนี้เราจะไปมองว่าราคาข้าวถ้ามองงี้มันเป็นอย่างนี้ตลอดตลาดโลกมีส่วนด้วยข้างในเราก็ต้องปรับปรุงด้วย ปัญหาคือความต่างตรงต้นทุนการผลิตกับราคาข้าวมันต่างกันเท่าไหร่มันทางเท่าไหร่ ถ้าทาง1,000 บาทนะอยู่ไม่ได้ มันต้องทางอย่างน้อย 3,000 อย่างน้อยนะ วันนี้แทบจะไม่ต่างหรือบางทีก็ขาดทุน เพราะต้นทุนการผลิตมันสูง ถ้าเราช่วยเขาเข้าใจผมว่าเขาจะ ใช้พื้นที่ให้สามารถผลิตข้าวน้อยลงได้อย่างไรที่มีข้าวได้เท่าเดิมหรือมากกว่าเดิม
ครับ
ขยับต่อไปอีกหนึ่งคนนะครับคุณยิ่งลักษณ์ ชินวัตรนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไปขายข้าวที่บริเวณหน้าห้างแฟชั่นไอแลนด์ที่เขตมีนบุรีนะครับวันนี้คุณยิ่งลักษณ์ก็ไปที่ ห้าง Imperial World สำโรงจังหวัดสมุทรปราการนะครับคราวนี้เอาข้าวจาก5จังหวัดก็คือจังหวัดสุรินทร์อุบลราชธานีอำนาจเจริญร้อยเอ็ดและมหาสารคามครับรอบนี้นำมา10 ตันครับมาขายให้กับประชาชนที่อยู่แถวสำโรงนะฮะมีคนมาเข้าคิวรอซื้อข้าวตั้งแต่ประมาณเที่ยงครับสัก4 โมงเย็นที่ผ่านมาก็ขายหมดนะฮะบางคนก็มาให้กำลังใจคุณยิ่งลักษณ์อย่างเดียวเพราะว่าไม่ทันซื้อข้าวราคาขายในวันนี้ยังอยู่ที่20 บาทต่อกิโลกรัมเท่าเดิมแล้วก็จำกัดนะครับ1คนไม่เกิน5 กิโลกรัมส่วนเมื่อวานนี้เห็นบอกว่าทั้งคุณยิ่งลักษณ์กับลูกชายก็คือน้องไปเด็กชายสุภเสศอมรฉัตรก็เปิดบ้านครับ ให้จิตอาสาแล้วก็สมาชิกของพรรคเพื่อไทยมาร่วมกันนะฮะกับชาวนาจาก 5 จังหวัดเมื่อสักครู่นี้แพ็คข้าวใส่ถุงครับเพื่อเตรียมมาขายวันนี้ให้กับประชาชนนะฮะที่สำโรงจังหวัดสมุทรปราการครับ
ครับอีกคนหนึ่งครับอดีตนายกรัฐมนตรีคุณอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ลงพื้นที่ไปร่วมเกี่ยวข้าวบนผืนนาขนาด4 ไร่ที่คลองสามวาในกรุงเทพมหานครมีกลุ่มสมาชิกฟ้าวันใหม่กับชาวนา 60 คนร่วมเกี่ยวข้าว ภาพที่เห็นเป็นภาพมาจาก Facebook ของทีวีดาวเทียมช่องฟ้าวันใหม่ครับลักษณะก็คือจะเป็นการแปลอักษรด้วยเป็นการ แปลอักษรหมายเลข 9 ขนาด 60 คูณ 60 เมตรส่วนข้าวเปลือกที่เก็บเกี่ยวได้จะนำไปสีเป็นข้าวสารนี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้นะครับมองจากมุมสูงจะทำเป็นเลข 9 ไทย ข้าวที่ได้ไปสีเป็นข้าวสารก่อนที่จะส่งมอบให้กับโรงครัวที่ท้องสนามหลวงซึ่งน่าจากตัวข้อมูลของ Facebook ของทางกลุ่มสมาชิกฟ้าวันใหม่นะครับไปเกี่ยวกันวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ